ปิดฉากความสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโครงการค่ายฝึกอบรมเชิงปฏิบัติภาคฤดูร้อน KH Camp for Next C-Suite รุ่นแรกของ KHAcademy กับการพาน้องๆนิสิตนักศึกษา 20 ชีวิต จาก 3 คณะ ทั้งคณะนิติศาสตร์ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี และคณะวิศวกรรมศาสตร์ พร้อมคณะอาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ บินลัดฟ้าสู่ประเทศเวียดนาม เพื่อเปิดมุมมอง เปิดโลกทัศน์ และเก็บเกี่ยวประสบการณ์การเรียนรู้ที่รั้วมหาวิทยาลัยหาไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะ โดยเริ่มต้นโครงการ KHAcademy จัดกิจกรรมปฐมนิเทศปูพื้นฐานเตรียมความพร้อมให้กับน้องๆ เน้นทักษะและคุณลักษณะสำคัญของการเป็นผู้นำองค์กร พร้อมปลูกฝังแนวคิดการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน หรือ ESG ซึ่งถือเป็นแนวทางการทำงานที่สำคัญในโลกยุคปัจจุบันนะคะ ก่อนที่น้องๆ จะได้ไปฝึกปฏิบัติงานจริงกันต่อ กับองค์กรภาคเอกชนชั้นนำระดับประเทศ และมาปิดท้ายด้วยการเดินทางไปศึกษาดูงานด้านเศรษฐกิจ การค้าการลงทุน และเทคโนโลยีนวัตกรรม ที่เมืองยาจาง หนึ่งในเมืองชายทะเลและเมืองเศรษฐกิจสำคัญของเวียดนาม โดยน้องๆ ได้เยี่ยมชมโรงงานผลิต และแปรรูปอาหารสัตว์น้ำลองซิน รวมถึงโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ฟูเยี่ยน TTP กำลังการผลิต 257 เมกะวัตต์ ภายใต้การดูแลของบริษัท BGRIM เพาเวอร์จำกัดมหาชน หรือ BGRIM ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่เพียงแต่ทักษะความรู้และประสบการณ์ที่น้องๆ จะได้รับกลับบ้านกันไปแบบเต็มเอียดแล้ว น้องๆ ที่เข้าร่วมโครงการยังจะได้บันทึกเป็นหน่วยกิตการฝึกงาน ตามหลักเกณฑ์ของมหาวิทยาลัยอีกด้วยละค่ะ นี่จึงถือเป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษา และปูพื้นฐานของการก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้นำองค์กรที่มีประสิทธิภาพในอนาคตค่ะ
การที่ข่าวหุ้นมาทำเรื่องนี้มันก็เป็นความหวัง นะครับว่ากิจการต่างๆที่มีการขายหุ้นในตลาดหุ้นเนี่ยเขาก็จะคิดถึงเรื่องสังคมกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนั่นคือความหมายของ ESG ใช่ไหมครับแล้วก็ ในแง่ของตัวนิสิตนักศึกษาเนี่ย นะครับถ้าเราได้ฟังวันนี้ที่เขานำเสนอกันเนี่ยนะครับเราจะพบว่าความจริงแล้วเนี่ย เด็กไทยนะครับหรือเยาวชนไทยนิสิตนักศึกษาไทยความจริงไม่ได้แพ้ใคร เพียงแต่ที่ผ่านมาเราอาจจะใช้วิธีการสอนที่ เน้นวิธีการสอนมากไปหน่อยฟังบรรยายมากไปหน่อยอยู่ในห้องเรียนมากไปหน่อยยึดในตำรามากเกินไปนะครับแต่ว่า ถ้าเราเปลี่ยนแปลงนะครับให้เรียนจากของจริงเรียนจากปัญหาที่เกิดขึ้นจริงแล้วลงมือทำด้วยเนี่ยผมคิดว่า นิสิตนักศึกษาไทยเราก็ไม่ได้แพ้ใครนะครับดังที่เราได้มาเห็นในคราวนี้ผมเองก็ได้ประโยชน์เยอะมากนะครับในการมาดูแล้วก็ได้คุยกับผู้บริหารของ BGRIM นะครับมันก็เกิดความหวัง นะครับว่า จากเดิมที่ธุรกิจ เป็นเรื่องของกำไรเนี่ยมันไม่ใช่แค่กำไรต่อไปแล้ว มันต้องคิดถึงสังคมและสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน แล้วผมคิดว่า เมื่อเขาได้มาเห็น ว่าธุรกิจที่ควรจะเป็นมันคือแบบเนี้ยดังตัวอย่างที่เขาเห็นแล้วก็พอวันนี้ก็เขานำเสนอว่าถ้าเขาเป็น CEO เป็นผู้บริหาร นะครับ เขาจะทำธุรกิจของเขายังไงกิจการของเขายังไงที่มันคิดถึงสิ่งแวดล้อมแล้วก็สังคมพร้อมกับรับผิดชอบ นะครับต่อผู้บริโภคต่อผู้ถือหุ้น
และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของโครงการ KH Camp for Next C-Suite นั่นคือการคัดเลือกตัวแทนน้องๆ 2 คน เพื่อไปฝึกงานกับ BGRIM Power Korea Limited ที่เกาหลีใต้ ซึ่งน้องๆที่พรีเซนต์งานได้อย่างโดดเด่นเตะตาคณะกรรมการ ก็ได้แก่นางสาวภูตะวันแซ่ลี นิสิตชั้นปีที่ 4 และนางสาวเปรมชมาละเมียดวิภากุล นิสิตชั้นปีที่ 2 จากคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ
คาดหวังที่จะได้รับประสบการณ์แล้วก็การเปิดโลกใหม่ๆค่ะเพราะว่า BGRIM เนี่ยเป็นบริษัทที่ใหญ่มากๆแล้วก็เราก็คาดหวังว่าจะได้เห็นพัฒนาหรือว่าเห็นถึงด้านวิวัฒนาการความต่างๆนะคะของเขาแบบว่าการพัฒนาของเขานะคะที่มันสามารถไปได้ไกลมากๆค่ะ
ส่วนตัวหนูเป็นคนที่ สนใจเรื่องของ energy อยู่แล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลย ที่จะได้ไปศึกษาเรียนรู้กับ BGRIM ที่เกาหลีค่ะ แล้วก็หวังว่าจะสามารถนำไปต่อยอด
สำหรับค่ายฝึกอบรมเชิงปฏิบัติภาคฤดูร้อน KH Camp for Next C-Suite นี้ จัดการปีละครั้งเท่านั้นนะคะ น้องๆ นิสิตนักศึกษาคนไหนที่สนใจ รอติดตามรายละเอียดได้เลย ทางแอปพลิเคชัน KHAcademy ค่ะ